ก็สวัสดีนะครับ วันนี้น้อง ผมไม่แน่ใจชื่ออะไรวันนี้สอนหลายคนเลยงงๆกับชื่อเล่นนะครับ ชื่อฝนนะครับ เดี๋ยวมาดูฝน จอดรถในที่แคบนะครับ ซึ่งเอาไปใช้งานในชีวิตจริงได้ ไม่ว่าจะเป็นท่าสอบใบขับขี่นะครับ หรือท่าที่จอดในชีวิตประจำวันนะครับ นี่นะครับ จอดรถให้ได้เป็นขนานทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยกันแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นการเพิ่งฝึกนะครับเพิ่งฝึกแล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากฝึกแล้วนิดๆหน่อยๆยังไม่เยอะนะครับ ฝึกแค่ให้ออกก่อน ให้ออกมาดูแล้วก็ให้เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะทำแบบนี้ได้จริง หรือเปล่านะครับ นี่คือนักเรียนทำเองอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้คนคนเรียนก็จะเห็นภาพตัวเองแล้วนะครับ ว่าเมื่อกี้ มันมันยังไงบ้างนะครับ อ่ะเอารถออกจากจุดนี้นะครับ ไม่ใช่วิ่งตรงออกไปนะทำวางแผนในการที่จะออกไปให้ได้ เอาออกไปเลย อันนี้รถเริ่มขยับออกไปแล้วนะครับ ผ่านช่องกลวยตรงนั้นแล้วก็ไปหยุดตรงกลวยตรงกลางนะ โน่นนะที่วางไว้ให้นะ ไม่ต้องไปเร่งใดๆทั้งนั้นเลย ถ้าช้าไว้อยากทำได้ต้องช้าๆ นี่แม้แต่การควบคุมรถในแค่แคบๆอย่างนี้นะครับ ก็ยังงงแงงงแงงนะครับ ก็อย่างที่บอกครับมือใหม่ก็ยังต้องฝึกกันอีกเยอะ แล้วก็จะถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับ พัฒนาการของแต่ละคนนะครับ ทักษะแต่ละคนจะต้องเรียนมากเรียนน้อย ต้องมาขับก่อนถึงจะพูดได้นะครับ เนี่ยเห็นไหมกลวยจะชนอยู่แล้วนะครับ อีกฝั่งหนึ่งห่างเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่อง จะว่าง่ายก็ว่าง่ายครับคนที่เป็นแล้วนะครับ นี่แค่ให้ขับผ่านช่องแคบนะครับ ตัวเดียวด้วยซ้ำไปนะครับ เอาละโอเคฝน เข้าใจนะ
ค่ะ
เอาใหม่ให้เดินหน้าใหม่ตัวเองเดินหน้ายังไม่ตรงเลยนะ <laughs> เข้าใจไหมเดินหน้านี่ไปหากลวยนั้นน่ะ เอาหน้ารถตรงๆนี่เราจะชนตรงนี้เรารู้ไหมเนี่ย
ค่ะรู้ค่ะ
เออปรับรถเออปรับรถเอามั่วแล้ววะนี่หนักแล้ววะนี่ เออไม่เอาเจอทุกอย่างแล้ววะนี่เอาตั้งตรงๆ มุ่นมองกลวยหน้านู่นอย่าไปมองข้างๆมองข้างมันก็ไม่รู้แล้วเออนั่นแหละ นี่แหละครับ แต่ละคนนี่ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับ จะได้อัพคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยแล้วกัน ตรงไปตัวถอยหลังตรงไป ไม่ต้องไปสนแล้ว หยุดแล้วก็พอแล้ว
ปล่อยปล่อยไว้ข้างหลังใช่ไหมคะ
อืม อันนี้จะมาจะมาดูแต่กลวยนี่แหละมันอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่เห็นแล้วก็คือหยุดนะจำไว้ช้าๆดูขนานด้านซ้ายเวลาถอย อ่าไปเลย อันดับแรกก็คือเป็นการถอยตรงๆก่อนนะครับเพื่อที่จะกะตูดรถกับอ่าเนี่ยนะครับเส้นสีขาวกับตัวรถเป็นขนานกันนะครับ แล้วก็ตูดรถนะครับมันจะถึงกับกลวยแรกประมาณถึงว่านะครับประมาณถึง นะครับ เอาละครับพอจังหวะนี้นะครับหมุนพวงมาลัยซ้ายเข้าทั้งหมดแล้วก็ปล่อยรถเข้าไปนะครับ ปล่อยรถเข้าไป ผู้ขับขี่ต้องมองกระจกด้านขวานะครับเพื่อเป็นการดูนะครับดูสามกลวยหรือสามเสาเวลาเราไปสอบนะครับ เนี่ยมันจะเห็นหนึ่งนะครับ ปึ๊บ เห็นสองนะครับ ปึ๊บ เนี่ยเห็นสามแล้วก็หยุดนะครับ เนี่ย โอเคนะครับทั้งหมด ทั้งหมดทั้งหมด อ่าโอเคนะครับ อันนี้ยังอยู่ในโหมดของการฝึกอาจจะใช้เสียงดังเพราะว่าผู้ขับขี่จะไม่ได้ยินนะครับ ไม่ต้องคืนนะไม่ต้องคืน ดูด้านซ้ายที่มันจะชนน่ะ อ่านั่นแหละ พอพอพออย่าออกมาเยอะอย่าออกมาเยอะมันเป็นการขยับเพื่อแก้ไขนะไม่ใช่มั่วนะ เออพอเวลาตัวเองเมื่อกี้รู้สึกว่ามั่วแหละ แต่ตัวเองต้องแก้ไขตรงจุดนี้เวลาถอยต้องพวงมาลัยขวานะไม่ใช่ว่าถอยมั่วๆเหมือนเดิมนะ อ่าถอยแล้วก็ขวา เพื่อเป็นการเก็บให้รถเข้าไปด้านซ้ายนะครับ อ่าเนี่ยเนี่ยดูนะครับ มันจะเข้าไปนะครับนี่เป็นการโยกเปลี่ยนเกียร์ครั้งที่สองนะครับ อ่า อ่านั่นนั่นขนาดบอกแล้วได้เนี่ยขนาดบอกแล้วได้เนี่ย เออนี่เดินมาพูดใกล้ๆถึงจะได้หยุดคิดนะเนี่ยเดี๋ยวเบรกก่อน เราจะเบรกก่อน ทำไมเราถึงให้หยุดนะครับเพราะว่านี่ในรถที่เป็นเซ็นเซอร์ต่อให้มันมีเซ็นเซอร์นะครับคนเรียนก็ยังเบอร์เบอร์อยู่เหมือนเดิมนะครับในเรื่องจริงนะครับผลทำยังไงรถถึงจะขนานได้ อ่าคิดทำโจทย์ต่อไป ยังไม่เป็นขนานนะครับตอนนี้ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับถ้ามั่นใจว่าเป็นขนานนะครับผู้ขับขี่ต้องกะด้านหน้าด้วยว่ามันใกล้ไปหรือเปล่านะครับ อย่างนี้นะครับนี่โอเคนะครับแบบนี้ อย่างนี้นะครับถือว่าผ่านนะครับ นี่นะครับให้ลงมาหลังจากที่ลองฝึกแล้วให้ลงมาดูรอบตัวรถว่าเราทำอะไร นะครับ นะ ไปดูข้างหน้าดีๆว่าอ๋อเราทำอะไรสิ่งที่เราทำไปนะครับเมื่อกี้สิ่งที่เราฝึก นะครับเราจะได้เห็นภาพ ว่ามันเป็นไปได้ยังไงนะครับแต่เชื่อไหมว่าถ้าไม่บอกนะครับก็จะยากกว่านี้ใช่ไหมฝน อ่าอันนี้ยังอยู่ในโหมดที่ว่าบองยังบอกบ้างยังอะไรบ้าง ฝนจะต้องฝึกห้ารอบสิบรอบจนกว่ามันจะไม่มีใครพูดอะไรนะ ทีนี้เข้าใจว่าจะต้องเอาเอารถออกนะ พอกรรมการบอกว่าเอารถออกตัวเองจะต้องไม่ชนข้างหลังนะทีเนี้ย อ่าเอารถออก นี่นะครับมองฝั่งไหนก็เป็นขนานนะครับขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับถ้าอยากจะขับรถได้แบบนี้อยากจะจอดรถได้แบบนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับเจ้าเดียวในประเทศไทย ที่รับสอนถึงประตูหน้าบ้านการันตีนะครับการสอนไม่ซ้ำรูปแบบไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ ตอนนี้เริ่มจะเอารถออกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดสักหนึ่งไลค์ด้วยก็แล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเอาละ บังคับรถยังไงให้มันไปจอดตรงนู้นอ่ะอ่า พอรู้สึกว่าผ่านตรงนี้แล้วให้สาวซ้ายเลยฝนเอ้ย เออนู่นมองไปหากลวยเดียวนู่นน่ะ ขอบคุณนะครับ